รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6-12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
ดูอาให้ห่างไกลจากโรคร้าย อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลบารอซีวัลจุนูนีวัลจุซามีวะมินซัยอิลอัสกอม โอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากโรคด่างขาว ความวิกลจริต โรคเรื้อน และจากความเจ็บป่วยที่เลวร้ายทั้งหลาย อามีน
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ น้องๆป.2 ทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะคะ ในเรื่องของอะไรคะ คำที่มีหอนำนั่นเองนะคะ คือนี่เลย คำที่มีหอนำนะลูกนะ คำที่มีหอนำนะคะ ในแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 84 นะคะ ในแบบฝึกหัดหน้า 84 นะคะน้องดูนะ ตรงนี้นะคะ ให้น้องๆนะคะ เลือกนะคะ เลือกคำนะ ให้ตรงกับภาพ นักเรียนดูตรงนี้นะ สมมุติว่าข้อที่1เนี่ย เป็นตัวอย่างนะคะ เพราะว่าเขาทำให้เราแล้วใช่ไหม รูปภาพนี้คืออะไรนะ ถูกต้องแล้วค่ะ คือหมานั่นเองใช่ไหม เด็กๆก็ใช้ดินสอนะคะ จะใช้ดินสอสีก็ได้นะ ใช้ดินสอธรรมดาก็ได้ ดินสอสีก็ได้นะคะ วงกลมคำนะ ให้ตรงกับภาพนะคะ หลังจากนั้นนะ ก็มาเขียนนะคะ นี่เลยนะคะ มาเขียนตรงนี้เลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม พอภาพที่2 เด็กๆก็ดูนะตัวนี้คือตัวอะไรนะ เด็กๆก็ดูนะคะว่าคำไหนนะที่มีหอนำนะคะ ก็ใช้ดินสอสีหรือดินสอปกติก็ได้นะคะ วงกลมคำแล้วก็มาเขียนตรงนี้นะคะ ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะนำคำที่กำหนดให้เขียนเรียงกันนะคะ เขียนเรียงกันนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านนะ เด็กๆเขียนเสร็จแล้วเด็กๆฝึกอ่านนะคะ เช่นข้อที่1เป็นตัวอย่างนะลูกนะ ข้อที่1เนี่ยนี่ไงภาพอะไรคะภาพของหมานั่นเองนะคะเรามาเรียงกันนี่เด็กๆสังเกตตรงนี้นะเพราะว่ามันเป็นตัวจิ๊กซอว์อยู่ใช่ไหมคะพอเราเลื่อนมาติดกันเนี่ยมันก็จะได้เป็น2คำนะพอเราเลื่อนติดกันนะคะมันก็จะได้เป็น2คำตรงนี้นะคะเช่นตรงนี้เลยคือว่าอะไรคะเขามีเส้นประมาให้เราแล้วใช่ไหมให้เด็กๆนะคะลูกเอาดินสอเขียนทับได้เลยนะตามรอยเส้นประนะคะคำแรกก็คือหมาดุนั่นเองนะคะนักเรียนดูนะคะพอคำที่2เป็นรูปของหนูใช่ไหมคะเอาจิ๊กซอว์มาติดกันซิจะได้เป็นคำอะไรนะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อกี้เราทำเสร็จแล้วนะคะในหน้าของ 84 นะทีนี้เด็กๆมาดูนะคะต่อไปก็คือหน้าที่ 85 นะคะเรายังอยู่ในคำที่มีหอนำเหมือนเดิมนะคะเด็กๆเด็กๆมาดูตรงนี้นะเขาจะมีเส้นอะไรคะลูก เส้นรอยประให้เราแล้วนะคะนี่เหมือนคำแรกเลยคำว่าอะไรคะ เป็นผ้าใช่ไหมผ้าไหมคำไหนที่มีหอนำคะก็คือคำ ว่าไหมนั่นเองนะผ้าไหมเขาใช้ตัดเสื้อนะคะลูกเด็กๆก็ใช้ดินสอนะคะเขียนตามรอยเส้นประตรงนี้นะ หลังจากนั้นก็มาเขียนคำเหมือนเดิมเลยค่ะก็คือคำว่าผ้าไหมนั่นเองนะคะเขียนลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมเด็กๆเขียนนะตามรอยเส้นประเลยที่เขาให้มานะคะส่วนที่2ส่วนด้านล่างเด็กๆดูนะส่วนที่2ด้านล่างนี้นะคะเลือกคำที่กำหนดให้แล้วก็เติมลงในช่องว่างนะให้ประโยคนั้นสมบูรณ์นะคะน้องๆดูข้อที่1นะลูกนะข้อที่1นี่เลยผู้หญิงเด็กผู้ชายเขาทำอะไรกันอยู่นะหรือว่าเขาจะอะไรกันนะคะดูซิเธอไป ไหนมานะคะคำว่าไหนเด็กๆเลือกแล้วนะคะเด็กๆก็ใช้ดินสอขีดค่าด้วยนะคะเพื่อป้องกันการอะไรคะ การนำคำ มาใช้แบบคำซ้ำๆเนาะก็คือขีดซะว่านี่เรามาเติมแล้วนะคำนี้นะคะพอข้อที่2เขาโดนอะไรนะเนี่ยสัตว์อะไรนะกัดนะคะเด็กๆเลือกมาเติมให้ประโยคนั้นสมบูรณ์นะคะโอเคนะคะ เรามาถึงหน้าสุดท้ายของเรานะคะสำหรับวันนี้นะก็คือแบบฝึกหัดหน้าที่เท่าไหร่เอ่ยหน้าที่ 86 นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของคำที่มีหอนำเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆคะน้องๆสังเกตตรงนี้นะลูกนะ ดูโจทย์ก่อนนะคะดูคำสั่งก่อนนะคะ เลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะดังนั้นเด็กๆขาเด็กๆต้องสังเกตคำนะนี่เขาทำอะไรดูภาพนะคะเอาคำมาเติมให้ ตรงกับภาพนะเอาคำมาเติมให้ตรงกับภาพนะลูกนะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคล้ายๆกับที่เราหาในห้างสรรพสินค้าวันก่อนเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเด็กๆคะเด็กๆช่วยคุณครูนะคะหาทางออกให้เจ้ามดตัวนี้หน่อยสิมันน่าสงสารมากเลยเนี่ยมันติดอยู่ในโหลแก้วแต่มันหาทางออกไม่ได้นะคะมันไปเอาอะไรคะมดแดงตัวนี้มันไปเอาอะไรเนี่ยมดดำดีกว่าเนาะ มดดำตัวนี้มันไปขนน้ำตาลที่อยู่ในโหลแก้วใช่ไหม มันเนี่ยมันนี่เลยมันไปเอาขนน้ำตาลในโหลแก้วแต่เอ๊ะมันหาทางออกไม่ได้นะมันหาทางออกไม่ได้เด็กๆช่วยคุณครูช่วยมดตัวนี้นะคะออกจากโหลแก้วด้วยนะโดยใช้ดินสอนะคะขีดเส้นทางเดินของมดนะคะขีดเส้นทางเดินของมดดูซิว่า จะช่วยมดตัวน้อยตัวนี้ ออกจากโหลแก้วได้หรือเปล่านะคะ นะคะหลังจากนั้นพอเด็กๆนะคะหาทางออกให้กับมดตัวนี้เสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็เป็นนั้นว่าเป็นยังไงเอ่ยเย้ดีใจนะคะมดได้ออกจากโหลแก้วแล้วนะคะหลังจากนั้นทำงานเสร็จแล้วนะคะ หลังจากทำงานเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็ถ่ายรูปนะคะส่งมาในกลุ่มของ ส่งงานการบ้านด้วยนะคะและคุณครูขอฝากช่องของทางโรงเรียนไว้ด้วยนะคะ HWKS Kids นะคะเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ